สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับช่องพรทิพย์บอนสีกันอีกครั้งนะคะ ค่ะ อี พี นี้ก็จะมีไม้สวยๆราคาเบาๆมาแบ่งปันกันอีกครั้งนะคะ ก่อนอื่นจะมาบอกเบอร์โทรก่อนนะคะ ศูนย์ เก้า หก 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 ห้า หนึ่ง สอง เจ็ด แปด ค่ะ เบอร์โทรนี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ ค่ะ มาเริ่มที่ต้นแรกกันเลยนะคะ จันทระเทพบุตรนะคะ กระถางละสองร้อยบาทนะคะ มีทั้งหมดสองกระถางนะคะ ต่อมาจะเป็นตีใหญ่นะคะ ตีใหญ่สวยๆเลย มีอยู่สองกระถางนะคะ กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต้นนี้จะเป็นนางเลื่อมรายวันนะคะ นางเลื่อมรายวันให้กระถางละสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต้นนี้จะเป็นคมเขี้ยวเทวราชนะคะ คมเขี้ยวเทวราชให้ไปอยู่กระถางละหนึ่งร้อยบาท หนุมานผสานกายค่ะ ให้ไปกระถางละเก้าสิบบาทค่ะ มีทั้งหมดสองกระถางนะคะ ต่อมาจะเป็นหนุมานตัวเก้านะคะ หนุมานตัวเก้าให้กระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ มีทั้งหมดสองกระถาง ค่ะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต้นนี้จะเป็นท่าเสวยนะคะ ท่าเสวยให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้า ต้นนี้จะเป็นโชคสิบห้าชั้นนะคะ โชคสิบห้าชั้นด่างสวยมากเลยนะคะ มีทั้งหมดสองกระถาง กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ โชคสิบห้าชั้นค่ะ ต่อมาจะเป็นหอคำหลวงป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ไปกระถางละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต้นนี้จะเป็นมนทศพิธนะคะ มนทศพิธให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาจะเป็น ต้นนี้ทองจันทร์นะคะ ทองจันทร์ให้ไปกระถางละสามร้อยบาทนะคะ ต้นนี้จะเป็น ไก่สองแควนะคะ ไก่สองแควให้ไปกระถางละสองร้อยบาทจ้า ต่อมาจะเป็นทองอำไพนะคะ ทองอำไพไซส์นี้อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะ เอาไปอัพขึ้นหกได้เลยค่ะ มีทั้งหมดสามกระถาง ให้ไปกระถางละสองร้อยบาทค่ะ ทองอำไพค่ะ ด่างสวยมากเลยนะคะ ต่อมาจะเป็นสอนพระนารายณ์นะคะ สอนพระนารายณ์ให้ไปกระถางละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต้นนี้จะเป็นแม่ฟ้าหลวงนะคะ แม่ฟ้าหลวงให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อมาจะเป็นเทพพสุธานะคะ เทพพสุธาให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต้นนี้จะเป็นบับเบิลบีนะคะ บับเบิลบีให้ไปกระถางละสองร้อยบาท สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต้นนี้จะเป็นเจ้าหญิงรัตติการค่ะ เจ้าหญิงรัตติการป้ายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ด่างสวยมากเลยค่ะ ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต้นนี้จะเป็นดาราลายไฟนะคะ ดาราลายไฟมีแบ่งอยู่สองกระถางนะคะ ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาท ต่อมาจะเป็น อุทยานหลวงนะคะ หน้าออกแผงๆส้มเลยนะคะ สะดือส้ม ให้ไปกระถางละ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ มีแบ่งอยู่สองกระถางนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาจะเป็น ต้นนี้จะเป็นดาราจักรวาลนะคะ ดาราจักรวาลให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ด่างสวยมากเลยนะคะ สบายแพร สบายแพรแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อมาเป็นปีศาจแดงนะคะ ปีศาจแดงกระถางนี้แบ่งให้อยู่ที่สองร้อยบาท ส่วนกระถางนี้ไซส์โตนะคะ ให้ไปกระถางละสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ทรัพย์เจริญค่ะ ทรัพย์เจริญด่างสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต้นนี้จะเป็นสีกาญจนาเจนสองนะคะ ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาท ต่อมาจะเป็นแดงอันดานะคะ แดงอันดาสวยมากเลยนะคะ ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ต่อมาจะเป็นมงคลจักรวาลนะคะ มงคลจักรวาลสวยมากเลยนะคะ หน้านี้ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ เกาะเกต เกาะเกตแผงมีแบ่งอยู่สองกระถางนะคะ ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ มีทั้งหมดสองกระถางค่ะ ต้นนี้จะเป็นทศกัณฐ์ลุยไฟนะคะ ทศกัณฐ์ลุยไฟให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เหลืออยู่สามกระถางนะคะ บัวกันหา บัวกันหาต้นนี้ด่างสวยมากเลยนะคะ แทงลูกออกมาสองต้นนะคะ ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ ไซส์นี้จะเล็กหน่อยนะคะ ให้ไปอยู่ที่เจ็ดสิบบาท ชมพูทวีปค่ะ ให้ไปอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ ต้นนี้จะเป็นกรมหลวงชุมพรนะคะ ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ บัวกันหาอีกหนึ่งต้นนะคะ อันนี้เป็นฟอร์มกอเลยนะคะ มีทั้งหมดสี่ต้นเลยนะคะ ถ้าจะหัวใหญ่มากเลยนะคะ ต้นนี้ก็ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ ต่อมาจะเป็นสิริมงคลดีนะคะ สิริมงคลดีมีแบ่งอยู่สามกระถางนะคะ ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ไก่แดงมณีนะคะ ไก่แดงมณีให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาท ต้นนี้จะเป็นไก่เพชรพิรุณรัตน์นะคะ ไก่เพชรพิรุณรัตน์ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีแบ่งอยู่สองกระถางนะคะ ต่อมาจะเป็นพรเจ้าสัวนะคะ ไซส์โตๆแบบนี้เลยให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ ต้นนี้จะเป็นดาราแผงนะคะ ชมพูป้ายเขียว เขียวป้ายชมพูอย่างนี้เลยนะคะ มีแบ่งอยู่สองกระถางนะคะ ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาท สวยมากเลยนะคะ ต่อมาจะเป็นสุริยะฉานนะคะ สุริยะฉานแบ่งอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ เพชรสุวรรณโชติค่ะ เพชรสุวรรณโชติให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท ต้นนี้จะเป็นมณีจันทร์นะคะ แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ เทวีสุริยาค่ะ แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท ต้นนี้จะเป็นศิลาหุ้มทองนะคะ ศิลาหุ้มทองด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ไปกระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะ เกาะเกตค่ะ เกาะเกตให้ไปอยู่ที่เจ็ดสิบบาทค่ะ ต่อมาจะเป็นยักษ์ประทูทันนะคะ ยักษ์ประทูทันมีแบ่งอยู่สามกระถางนะคะ ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อมาจะเป็นทับทิมทองนะคะ ไซส์โตๆแบบนี้เลยนะคะ แบ่งอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ เป็นฟอร์มกอกระถางหนึ่งมีสองต้นนะคะ ให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทค่ะ ต้นนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้สวยมากเลยนะคะ กัดสีมาสวยมากเลยนะคะ อยู่ในกระถางแปดนิ้วนะคะ ให้ไปอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ไซส์นี้สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ กระถางนี้ขออยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะ กระถางนี้ติดด่างมาด้วยนะคะ ใบหนึ่งค่ะ กระถางนี้มีสองต้นนะคะ ต้นนี้จะเป็นเหนือดวงนะคะ เหนือดวงให้ไปอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะ อยู่ในกระถางแปดนิ้ว ต่อมาจะเป็นเหนือเมฆค่ะ เหนือเมฆมีอยู่สองกระถางนะคะ ให้ไปกระถางละเก้าร้อยเก้าสิบบาทจ้า มีอยู่สองกระถางค่ะ ต่อมาจะเป็นลูกไม้ใบไผ่อย่างนี้เลยนะคะ สวยๆ สวยแบบนี้เลย มีอยู่สองกระถางนะคะ มีให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ มาลูกไม้อีกหนึ่งกระถางนะคะ ลูกไม้กระถางนี้อยู่ในกระถางแปดนิ้วนะคะ กระถางนี้ให้ไปอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะ ต้นนี้จะเป็นจดชื่อลอยไว้นะคะ ตั้งชื่อลอยไว้ ชื่อดำดงนะคะ ในเป็นฟอร์มกอในกระถางมีสองต้นนะคะ ไม้ยังไม่มีจำนวนเยอะนะคะ ให้ไปกระถางแล้วสองร้อยห้าสิบบาทค่ะดำดงค่ะ ต่อมาจะเป็นหางหงนะคะ หางหงด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาท ต้นนี้จะเป็นบวรรัตนโกสินทร์นะคะ ให้ไปกระถางละเก้าสิบบาทนะคะ มีสองกระถางค่ะ พระนางสุจิตตา สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ไปกระถางละเก้าสิบบาทนะคะ มีแบ่งอยู่สามกระถางนะคะ ต่อมาจะเป็นนินละนนนะคะ นินละนนให้ไปกระถางละเก้าสิบบาทค่ะ หนวดมังกร หนวดมังกร ให้ไปกระถางละเก้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ ต่อมาจะเป็นมนกินนารานะคะ มนกินนาราสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไซส์โตแบบนี้เลย ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้า มหายมยักษ์ค่ะ มหายมยักษ์ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ มีทั้งหมดห้ากระถางนะคะ มหายมยักษ์ ต่อมาจะเป็นเกาะเกร็ดหน้าม่วงสกิดด่างมาแบบนี้นะคะ ให้ไปกระถางละแปดสิบบาทนะคะ มีทั้งหมดสองกระถางค่ะ ต้นนี้จะเป็นณเมืองนนท์นะคะ ณเมืองนนท์ให้ไปอยู่ที่เก้าสิบบาทนะคะ ด่างสวยมากเลยนะคะ ณเมืองนนท์แผงค่ะ อสงไขยให้ไปกระถางละห้าสิบบาทค่ะ ต้นนี้จะเป็นไผ่รัติการนะคะ ไผ่รัติการให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ซับพนม ซับพนมให้ไปกระถางละแปดสิบบาทนะคะ มีทั้งหมดสองกระถางค่ะ ต่อมาจะเป็นสายพระเนตรนะคะ เริ่มกัดสีมาแบบนี้แล้วนะคะ ให้ไปกระถางละ เก้าสิบบาทนะคะ มีทั้งหมดสี่กระถางนะคะ กระถางละเก้าสิบบาทค่ะ สายพระเนตรค่ะ ต่อมาจะเป็นนางเลื่อมรายวันนะคะ นางเลื่อมรายวันไซส์นี้ให้ไปอยู่ที่กระถางละสองร้อยบาทนะคะ องคุลิมานกลับใจค่ะ ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท ต่อมาจะเป็นธิดาสวรรค์นะคะ มีแบ่งอยู่สองกระถางนะคะ ให้ไปกระถางละห้าสิบบาทนะคะ ต่อมาจะเป็นนาราทัศน์นะคะ นาราทัศน์มีแบ่งอยู่สี่กระถางนะคะ ขออยู่ที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาทค่ะ ต้นนี้จะเป็นมงกุฎจักรพรรดินะคะ ให้ไปอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ พันดาวค่ะ พันดาวให้ไปอยู่ที่ห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาจะเป็นเทพเทวานะคะ เทพเทวามีแบ่งอยู่สองกระถางนะคะ ให้ไปกระถางละห้าสิบบาทนะคะ คุ้มทรัพย์ค่ะ คุ้มทรัพย์สวยๆแบบนี้เลย ให้ไปอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ ลูกไม้ค่ะด่างสวยมากเลยนะคะ ลูกไม้กระถางนี้ให้ไปอยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ ต่อมาลูกไม้ อันนี้ลูกไม้ คู่ฝักเดียวกับนางเลื่อมรายวันนะคะ เอาไปกระถางละไซส์โตๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ไปกระถางละสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ มีทั้งหมดสองกระถางค่ะ ต่อมาจะเป็นไก่เศรษฐีนะคะ ไก่เศรษฐีมีแบ่งอยู่สองกระถางนะคะ ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต้นนี้จะเป็นไก่วันเสาร์ค่ะ ไก่วันเสาร์จะมีน้อยในท้องตลาดนะคะ ให้ไปอยู่ที่สองร้อยบาทค่ะ องค์หญิงอนัญญาพนาวันนะคะ ไม้ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อมาจะเป็นสาวนครชัยศรีนะคะ ด่างแบบนี้นะคะ ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ต้นนี้จะเป็นเทพหูยานะคะ ให้ไปอยู่ที่แปดสิบบาทค่ะ ต้นนี้จะเป็นทิพวารีนะคะ ทิพวารีให้ไปกระถางละห้าสิบบาทนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระถางละห้าสิบบาท ต่อมาจะเป็นไก่แก้วมาลัยทองนะคะ ไก่แก้วมาลัยทองเหลือสามกระถางนะคะ ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต้นนี้จะเป็นเดสทินี่นะคะ เดสทินี่ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ต่อมาวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ พนางสุจิตาอยู่ที่เก้าสิบบาทค่ะ ลูกไม้นะคะ ลูกไม้ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อมาจะเป็นสีมหาโพธิ์นะคะ ให้ไปอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ ไซส์โตเลยนะคะ ต้นนี้จะเป็นวิมานดินนะคะ วิมานดินให้ไปอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ มีทั้งหมดสองกระถางนะคะ ต้นนี้จะเป็นชนะศึกนะคะ ให้ไปอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ คลิปนี้ก็จะมีไม้มาแบ่งอยู่ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุนนะคะ สวัสดีค่ะ